สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันบนขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางอุบลราชธานี ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีกลางนะกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งขบวนรถเนี่ยก็กำลังจะออกจากสถานีแล้วนะ สำหรับคลิปนี้เรามาชมบรรยากาศยามเช้า จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงดอนเมืองนะก็เป็นบรรยากาศบนทางด่วนนะ ทางยกระดับ <laughs> พูดผิดไปหน่อย ตอนนี้นะครับเราก็เคลื่อนขบวนออกจากสถานีกลางนะ ด้านหน้านะก็เป็นโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ ในบรรยากาศ มากเลยในยามเช้า แต่มีรถจักร จี เค นะอัลสตอม นี่ด้านล่างก็มีอัลสตอมเรียงเลยสามคันนะแล้วก็คุณปู่ ก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆที่สวยงามนะรถไฟวิ่งบนทางยกระดับ สำหรับด้านล่างนะทางรถไฟที่เราเห็นโค้งไปทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางแยกไปสายใต้ โอ้บรรยากาศยามเช้าสวยงามมากนะสุดยอด ทางฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นฝั่งคลองเปรมประชากรนะนะก็เห็นตึกเยอะแยะเลย ตอนนี้เราก็ผ่านสถานีสายสีแดงสถานีจตุจักรนะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสถานีสายสีแดงวัดเสมียนนารี แล้วก็สถานีบางเขนไปเรื่อยๆนะจนถึงดอนเมือง ก็จะมีแผ่นกั้นเสียงเนี่ยเป็นระยะระยะ ทางด้านซ้ายนะครับก็เป็นวัดเสมียนนารีนะแล้วก็สถานีสายสีแดง บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ก็สำหรับเส้นทางด้านริมเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางของรถไฟฟ้าส่วนรถไฟทางไกลก็จะวิ่งตรงกลางนะ ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอรถไฟฟ้าสายสีแดงสักขบวนเลย <laughs> อันนี้สถานีบางเขนนะ รถมาวิ่งด้านบนเนี่ยบรรยากาศก็จะสวยงามไปอีกแบบ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศกรุงเทพนะในมุมกว้างๆ นี่นะครับให้ดูวิว สวยงามนะ อันนี้สถานีทุ่งสองห้อง แล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งสถานีนะ ในช่วงนี้ดอกชมพูพันทิพย์กำลังบาน อาจจะได้เห็นบรรยากาศสีชมพูเหมือนดอกซากุระ ก็ฟิลญี่ปุ่นเลยนะรถไฟวิ่งบนทางยกระดับด้านล่างก็เห็นดอกซากุระอีก <laughs> แต่สุดยอดนะสุดยอด แต่อยู่ด้านบนเนี่ยทั้งเสียงลมแล้วก็เสียงล้อกระทบรางเนี่ยอาจจะดังหน่อย ถ้ามีเสียงดังยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆนะ อันนี้ เราน่าจะอยู่บริเวณแถวหลักสี่แล้ว อ่าโอเคใช่นะสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ก็อยู่แถวหลักสี่ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะ สำหรับรถไฟ ถ้ามาวิ่งด้านบนเนี่ยขบวนรถก็จะยิงยาวจะจะสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็จะไปจอดอีกทีที่ดอนเมืองนะ อันนี้ก็เป็นห้าง ไอ ที Square หลักสี่ สถานีรถไฟฟ้าหลักสี่นะ ผ่านไปอีกหนึ่งสถานี ทางด้านซ้ายนะครับเป็นวัดหลักสี่ โดนบังซะก่อน <laughs> นี่บรรยากาศฝั่งนี้จะไม่ย้อนแสงนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นบรรยากาศตึกที่สวยงาม ส่วนถ้าบรรยากาศทางด้านฝั่งขวาเนี่ยเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ฟีลกันคนละแบบนะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหน อันนี้สถานีอะไรเอ่ย การเคหะนะการเคหะ ด้านล่างก็จะเป็นอดีตที่อยู่รถการเคหะกมสิบเก้า ต่อไปน่าจะเป็นสถานีดอนเมืองแล้วนะ นี่มีบ่อน้ำขนาดใหญ่ด้วย ก็เพื่อนๆคงได้ยินนะสำหรับทางด้านฝั่งขวาเนี่ยเราก็จะสวนกับขบวนรถไฟขาเข้ากรุงเทพ รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นด้านบนนะส่วนรถไฟของเราก็จะเข้าจอดสถานีดอนเมือง นี่ก็เป็นบรรยากาศความแตกต่าง แล้วก็เมื่อออกจากสถานีดอนเมืองเนี่ยก็จะค่อยๆลดระดับ ลงสู่พื้นดิน แล้วก็ไปสถานีรังสิต ต่อนะ นี่ก็ใช้เวลาประมาณสิบสองนาทีนะจากสถานีกลางมาถึงดอนเมือง แล้วก็ถือว่าทำเวลาได้ดีทีเดียวนะแล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่าเมื่อตอนที่วิ่งอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็เป็นสถานีดอนเมืองแห่งใหม่ ซึ่งผมก็เคยมาทำคลิปแล้วนะ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้รับชมไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนสถานีบางเขนหลักสี่แล้วก็ดอนเมืองระดับพื้นดินด้านล่างเนี่ยก็ ไม่ได้ให้บริการแล้วนะ นี่ก็มีผู้โดยสารรอกันเพียบ บรรยากาศนะครับสถานีดอนเมือง สำหรับเมื่อออกจากสถานีดอนเมืองแล้วสถานีต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสถานีรังสิตนะ ตอนนี้ทางสถานีก็ปล่อยขบวนหนึ่งสามห้านะออกจากสถานีดอนเมือง สำหรับทางด้านขวาก็จะเป็นท่าอากาศยานดอนเมืองนะ หลังจากนี้ขบวนรถเนี่ยก็จะค่อยๆลดระดับลงสู่พื้นดินตามที่ผมบอก เดี๋ยวก็เริ่มเร่งความเร็วนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหลังจากที่ลดระดับลงสู่พื้นดิน แล้วเราก็จะจบคลิปด้วยกันนะ วันนี้ขบวนหนึ่งสามห้าของเราก็ได้รถจากฮิตาชิทำขบวนแต่ผมยังไม่เห็นหมายเลข ทางด้านซ้ายหน้านี้นะเป็นโรงแรมอมารีซึ่งด้านล่างก็เป็นสถานีรถไฟดอนเมืองเก่า เดี๋ยวก็มีแผ่นกั้นเสียงนะ นี่นะครับบรรยากาศสวยงามนะด้านล่างเห็นดอกไม้บานด้วย อันนี้โรงเรียน โรงเรียนอะไรครับผมไม่แน่ใจนะดอนเมืองทหารอากาศบำรุงนะ อันนี้นะครับรถจะค่อยๆเข้าโค้งนะ ด้านซ้ายนะครับสถานีตำรวจดอนเมืองสน.ดอนเมือง ด้านหน้าก็จะเป็นโค้งค่อยๆลดระดับนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น แกรนด์แคนเนล นี่นะครับตอนนี้ค่อยๆลดระดับนะก็กลับมาสู่บรรยากาศพื้นดิน อันนี้ก็แนวเส้นทางรถไฟเดิมนะครับผมทางด้านซ้าย โอเคก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงดอนเมือง จากขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้า กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากเพื่อนๆทุกท่านเราพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ